ปันนี้เร็วปราบช่วยอยู่กันนะปราบช่วย เก่งขึ้นเลยเก่งขึ้น
จังหวัดพังงาสนธิกำลังจากหลายหน่วยงานเข้าทำลายรื้อถอนต้นปาล์มน้ำมันที่ปลูกบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองตามมาตรา ยี่สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ นายสุรินทร์เพชรสังรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานและสักขีพยานในการรื้อถอนต้นปาล์มน้ำมันที่บ้านท่าซอหมู่ที่ห้าตำบลท้ายเหมืองอำเภอท้ายเหมืองโดยมีการสนธิกำลังจากสามหน่วยงานคือเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองนาวิกโยธินจากฐานทัพเรือพังงาและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกว่า ห้าสิบ นายเข้าร่วมทำลายรื้อถอนต้นปาล์มน้ำมันที่ปลูกบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมือง เนื่องจากเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นายวัฒนาพรประเสริฐหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองพบร่องรอยการบุกรุกตัดฟันต้นไม้ในเขตพื้นที่อุทยานจึงได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ในสังกัดเข้าจับกุมผู้ต้องสงสัยได้หกคนซึ่งทั้งหกคนเป็นราษฎรที่อาศัยอยู่ในเขตอำเภอท้ายเหมืองโดยผู้ต้องสงสัยกลุ่มดังกล่าวแจ้งว่าได้รับการว่าจ้างจากนายทุนให้แผ้วถางป่าเพื่อปลูกต้นปาล์มน้ำมันในพื้นที่อุทยานที่ทำการบุกรุกจึงนำไปสู่การรื้อถอนในครั้งนี้โดยอาศัยอำนาจตามมาตรา ยี่สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างหรือสิ่งอื่นใดที่ผิดไปจากสภาพเดิมออกไปให้พ้นอุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองและให้รื้อถอนต้นปาล์มน้ำมันออกให้หมดในพื้นที่บุกรุกภายในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยมีหนังสือแจ้งเตือนให้รับทราบ ด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้กล่าวเพิ่มเติมว่าปัจจุบันราคายางพาราและปาล์มน้ำมันได้พุ่งสูงขึ้นทำให้เป็นสิ่งจูงใจให้มีการบุกรุกพื้นที่ป่าในเขตป่าสงวนหรืออุทยานแห่งชาติได้ง่ายขึ้นซึ่งการรื้อถอนทำลายต้นปาล์มน้ำมันในครั้งนี้เป็นการรื้อถอนทำลายเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่บุคคลอื่นในการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนหรืออุทยานแห่งชาติต่อไปในอนาคต
ร่อง นะครับแล้วก็เอาปาล์มมาปลูกไว้ นะครับเอาปาล์มมาปลูกไว้เพื่อจะบุกรุกที่นะครับเป็นพื้นที่ปลูกปาล์มซึ่งเราก็จะดำเนินการจากการจับกลุ่มทีนี้การบุกรุกของที่ป่าสงวนก็แบ่งเป็นสองส่วนก็คือราษฎรที่เข้ามาบุกรุกมานานใช้ทำประโยชน์นานแล้วนะฮะ เราก็ใช้หลักนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ร่วมกันก็คือว่าถ้าราษฎรบุกรุกมานานแล้วนะครับก็จำกัดพื้นที่ให้เขาอยู่และก็ให้เขาทำกินในพื้นที่เดิมและช่วยกันป้องกันรักษาป่าสำหรับราษฎรที่บุกรุกใหม่นั้นนะครับช่วงระยะสาม สามสี่ปีข้างหน้าที่ที่ผ่านมานี่ครับเราก็จะมีการยึดพื้นที่นะครับและก็ทำลายยึดตามมาตรา ยี่สิบห้า และทำลายตามมาตรา ยี่สิบสองนะนะฮะเสร็จแล้วก็จะปรับสภาพ นะครับให้กลับไปสู่สภาพเดิมนะฮะป่าเดิม